แล้วก็สิไปลิ้นสวรรค์ต่อพี่น้อง <laughs> อย่าลิ้นผ้า มันบ่แม่นแนวลิ้น
<laughs> ก็สิปาดคอยจ้ะ
มันเป็นอิหยังกับสวรรค์หั่นน่ะ
ค่อยสร้าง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 
อ๋ออีหลีเด้นี่ชวนไปลิ้นสวรรค์เขตปีใหม่นี่เพราะว่ายัง ยังจักมื้อวะ คำเอ้ยเสว่าสิฮักตั้งแต่น้องสิบอกสิเพลงตั้งแต่น้อง สิบอกว่ามีแต่เฮาสอง ปีใหม่นี่ไปลิ้นสวรรค์บ่ <laughs> ไปไปลิ้นสวรรค์นะเขตปีใหม่ <laughs>
แกงใจนี่ได้นี่
ไปเบิดเลย
ไปตายยัง
ชวนเมียไปเรียนสวรรค์นะเขตมันอย่าน้อยมันม่วนเฮาบ่เคยไปไปไปบ่
เราเคยไปนั่งนาจะไปเด้เด้
ฮะ ไปตอนใดน่ะบ่ได้อันนั้น อยากไปเรียนปีใหม่นี่นะ ไปบ่เลย
อย่าถือฝ่ามือคอยอ่ะ
<laughs>
ถือ
โจทย์ให้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็วันที่หนึ่งพี่น้องเนาะมื้อนี้วันที่หนึ่ง
น่าเกิบมันน่ะ
ความทุกข์ความยากจะเบิ่งพี่น้องไม้กวาด ไม้กวาดไม้กวาด ขี้เหงื่อกะบ่มีเลยพี่น้องหักออกเบิดหลุดออกเบิดจ้ะบ่ ยังเหลือแต่อิหยังเขินน่ะด้าม <laughs> โอ้ยแต่อยากหัวพี่น้อง ฮะ
อยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ ถ่ายคลิป ให้มันได้เงินจัก สองร้อย คนละร้อยไปกินหมูกระทะคนละร้อยพอบ่วะพอแล้วเนาะหมูกระทะเนาะบุฟเฟ่ต์อันเดียว คนละร้อย พอดีเลยคนละร้อย
คนละสองร้อยบาท
คนละสองร้อย คนละสองร้อยกว่าพอได้รวมๆค่าน้ำค่าหยังเนาะ
คนละสองร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยซะสองคน
กะคนละสองร้อยห้าสิบ
เอ้ยพี่น้องสบายดีพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้พี่น้องอยู่ไร่อยู่สวนคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ กะมื้อมื้ออะไรพี่น้องอยู่สวนเนาะมื้อนี้เนาะบ่ได้ไปไสพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายที่ว่าเฮาสิได้อยู่อ่า สาละวันบ้าน Khamseng เนาะมื้อสุดท้ายมื้อนี้วันที่หนึ่งพี่น้อง กะและ
ไปกินสวรรค์
และกะสิไปลิ้นสวรรค์ต่อพี่น้อง อย่าลิ้นผ้า มันบ่แม่นแนวลิ้น
<laughs> ก็จะปาดคอยจ้ะ
มันเป็นอิหยังกับสวรรค์หั่นน่ะ
ค่อยสร้าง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 
ฮะ เออไปว่าซั่นปีใหม่ เจ้าเคยไปลิ้นแล้วบ่
<laughs> ไปสิเหยียบจะลงพื้นนี่เหยียบจะ
เบิ่งนะอะไร
เหยียบจะลงพื้นนี่
อ๋ออีหลีเด้นี่ชวนไปลิ้นสะหวันนะเขตปีใหม่เพราะว่ายัง ยังจักมื้อวะ
มากอขี้เดี๋ยวนะ
ยังประมาณ สิบมื้อพอดีพี่น้องนะสิบ สิบมื้อสิบเอ็ดมื้อนี่แหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วไปบ่
บอ
ลองเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งว่าเป็นแนวใด
เดี๋ยวอย่าให้ข่อยตี เจ้า เจ้านี่เจ้านี่ หาแนวใส่หัวนี่มันก็ข่อยสิขี้จ้ะ มักแห้งเลยเนาะ
อิหยังมักอิหยัง
อืมไปจะมาอยากมา
ก็ชวนไปลิ้นสะหวันนะเขตปีใหม่ลอง
ข่อยบ่ไป
บ่ไปบ่เออบ่ไปแล้วก็บ่ไปเนาะพี่น้องเนาะสิว่าอิหยัง
นะ
สบายดีไหมเลย <laughs> ผ้ามีดนั่น นี่เนาะ
<laughs> ปา ปาตีนจะออกปาสากจะออก
สบายดีไหมเลย
สบายดีพี่น้อง
กาแจ้งข่าวเออ แจ้งข่าวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องก็เป็นมื้อวันที่หนึ่งวันที่สองเราก็สิได้เดินทางขึ้นปากเซเด้อพี่น้องเนาะ ก็ได้คุยกับอ้าย อ้ายเนาะอ้ายฝั่งไทยพี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ้ายฝั่งไทยเพิ่นสิลงมาเยี่ยมยามเนาะลงมาเยี่ยมน้องเยี่ยมยามเนาะมาลิ้นทางอ่าทางทางฝั่งลาวเฮามาลิ้นคนไทยสิมาลิ้นปีใหม่ฝั่งลาวว่าซั่นซะเนาะอ้าย
ไปดินปีใหม่ฟังลาว สงกรานต์สงกรานต์บอกไหม
เออ
มาดินสงกรานต์ฟังลาว
สงกรานต์ซั่นซะเนาะ อ่าอ้ายฝั่งไทยสิลงมาลิ้นสงกรานต์ฝั่งลาวพี่น้องเนาะ เฮาอยากไปลิ้นฝั่งไทย ก็ ขอโอกาสหน้าซะเนาะขอเก็บเงินเก็บคำก่อนพี่น้องหาเงินก่อนบ่มีเงิน
ปีนี้ก็โศกว่าขอค้างแน่บ่มีเงิน
ตั้งใจอีหลีเด้พี่น้องปีนี้เนาะกับน้องรัฐชวนกันเรียบร้อยพี่น้องชวนกันว่า
ผู้บน
จั่งใดก็สิไป อยากลองไปลิ้นอ่าฝั่งไทยเบิ่งพี่น้องเนาะได้บ่หลายดอกจัก จักหมื่นหรือว่า เจ็ดแปดพันก็เนาะ อยากไปนั่นแหละพี่น้องอยากลองไปลิ้นเนาะฝั่งไทยเพราะแต่เกิดมาบ่เคยไปลิ้น อ่าฝั่งไทยจักเทื่อเขาว่าแถวอุบลพี่น้อง อ่าลิ้นลิ้นสงกรานต์แถวอุบลนี่เขาว่าสุดยอดแรงอีหลีเขาว่า ในใจก็อยากเข้าไปกรุงเทพพู้นแหละพี่น้องเนาะอยากไปเบิ่งแถว อยากเข้ากรุงเทพมันยังบ่เคยเข้าไปกรุงเทพจักเทื่อเข้าไปแถวสยามแถวอะไรพี่น้องแถวห้าง บ่เคยเข้ามีแต่ผ่านไปพู้นผ่านไปพี้พี่น้อง ตั้งใจแต่ว่าโชคบ่เข้าข้างพี่น้องเก็บเงินบ่ได้หาเงินบ่ได้พี่น้องเนาะหมด มันมีเรื่องราวหลายอย่างพี่น้องเนาะต้องจำเป็นต้องใช้ก็เลยใช้ไปเบิดพี่น้องเนาะ ก็เลยว่า บ่ได้ลิ้นบ่ได้ไปเนาะ อ้ายฝั่งไทยสิลงมาลิ้นอ่าสงกรานต์อยู่ฝั่งลาวก็สิลงมาลิ้นแถวปากเซพี่น้องเนาะหรือว่าลาวใต้เราเองพี่น้อง
ก็มีแขกอยู่ภูเก็ต
แม่นแล้วก็มี
โอ้
อู้ ป๊าดโธ่ ปุบเลยว่ะ ไฟไหม้แห้งอะไร จนตื่น จนตกใจย้อน <laughs> ปุบบาดเดียว รถ Khamseng จอดอยู่พู้น ลามมาฮอดพู้นมาจัก น้องพี่น้องกา มีอ้ายเพิ่นสิลงมาลินว่าซั่นซะ แล้วก็มีแขกอีกพี่น้องเนาะ แขกอ่าหมู่ของอ้ายหั้นแหละ แล้วก็อ้ายก็ส่ำแขกหั้นแหละเนาะ มาก็ต้อนรับคือเก่าเนาะยินดีต้อนรับก็เป็น ส่ำอ้ายผู้หนึ่งว่าซั่นซะเนาะฮักรู้จักฮักแพงกันมา แล้วก็มีแขกมานำมีมีอ่าอ้ายอีกมานำเนาะ ก็ หมู่ของอ้ายหั้นแหละ ก็ เพิ่นสิลงมานำเนาะประมาณสี่ห้าคนพู้นแหละพี่น้อง เพิ่นสิลงมาบ่ฮู้ว่า เพิ่นสิลงมาอยู่ลินสงกรานต์เลยบ่หรือว่าเพิ่นสิกลับเนาะแต่ว่าอ้าย อ่า พี่เมธีนั่นแหละ เพิ่นน่ะสิว่าเพิ่นว่าว่าสิลินอยู่ลินสงกรานต์อยู่อ่าลาวใต้เฮาพี่น้อง ก็เลยว่า มื้ออื่นสิได้เดินทางเข้าปากเซเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเฮาสองคนสิได้เดินทางเข้าปากเซเพื่อไปต้อนรับอ้าย อ่า เพิ่นสิมาไวแหน่จักหน่อยซั่นซะเนาะมาแต่วันที่สองมื้ออื่นก็วันที่สองเนาะ เพิ่นน่าจะมาวัน
ไหน
ถ้าถ้าทันก็จะน่าจะทันตอนแลงๆมื้ออื่นเนาะถ้าบ่ทันก็น่าจะเป็นตอนเช้าของมื้อวันที่สามมื้อฮื้อเนาะ
สงสัยมีคนติดใจปากเซแล้ว
ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเนาะ สงสัยอ้ายเพิ่นก็สิมีอ่า ผู้สาวทางฝั่งลาวเลยแหละ <laughs> หรือว่าติดใจลาวใต้เราบ่เป็นจั่งใด
ติดใจด้านไป
อืม น่าเที่ยวน่านั้นเนาะพี่น้อง
โอ้หอนไป
ส่วน Khamseng นี่ก็พู้นแหล้วอยากไปทางสะหวันนะเขตพู้นแหละอยากพาเมียไปลิ้นทางพู้นว่าสิเป็นจั่งใด
จะไปปีนั้นบ่ม่วนบ่
เจ้าบ่เคยไปบ่เฮ้ยเจ้าบ่เคยไปบ่
เจ้าไปหันบ่พ่อบ่
ข้อยอยากให้เจ้าไปว่ามันสิม่วนบ่หั้นนะอยากพาลูกพาเมียไป
ข้อยบ่ไป บ่
เป็นใด
บ่ซัง
ซังอิหยัง
ข้อยบ่มัก
<laughs> เป็นอิหยังเจ้ากับสะหวันนะเขตนี่ฮะ
บ่ซัง
ซังอิหยังซังสะหวันนะเขต มีอิหยังสะหวันนะเขตเจ้าให้ให้เจ้าซัง ซังไดโนเสาร์น่ะ บ่ <laughs> เอาแล้วพี่น้องน้องรัฐกับอ่าสะหวันนะเขตนี่มีอิหยังกันนะอยากรู้เด้
เจ้าหันเจ้าหันโตการ อืม
อืมมีลับลมคมในเด้นี่เนาะ อืม Khamseng อยากรู้แล้วว่าเป็นอิหยังวะ หึ โอ้ไฟลุกแรงอะลิ ทางหญ้าเนาะพี่น้องเนาะก็สิมาแจ้งข่าวส่ำนั้นแหละพี่น้องเนาะ อยาก
ข้าเพิ่นไปเลี้ยงหมูกระทะโลด
หึ
ข้าเขาเครียด
เจ้าเครียดบ่นี่
เออ
เอ่ออยากกินหมูกระทะ
เออเออ
โอเคเบิ่งหน้าสิเป็นหมู่เลย
เป็นหมูในไสกินแต่แกงหน่อไม้
<laughs> กินแกงหน่อไม้
กินแต่หมี่
โรงเรียนก็พาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลยเดะ
โอ้ย ข้าวเปียกถ้วยซาวบาทหั้น
แหม
บ่อิ่มดอก มันต้องบุฟเฟต์
บุฟเฟต์
อยากกินบุฟเฟต์ก๋วยเตี๋ยว
บุฟเฟต์เอาเงินไปไสบัดนี้
ไทย
ก็สิห่างเหินแหน่จักหน่อยพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ได้
อืม
บ่ได้ค่อยไปทางใดเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปมีแต่ว่ายามไปเราจะได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ
โดย
ยามเราไปพู้นไปพี้
เอฟซีน้องรัฐมาเบิ่งอยู่ช่องนี้ได้เด้อ
อืมก็
มีเอฟ ซี ถามหาอยู่
เป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องก็
เด้อๆๆ
มีแต่ว่ายามไปหลิ้นยามไปนั่นไปนี่จะได้ถ่ายเนาะยามแบบว่าบ่ได้ไปไสก็อยู่แต่เรือนอยู่แต่นี่แหละพี่น้องมาทางไร่ทางสวนนี่แหละ
อืม
จั่งได้แบบ ก็เลยแบบด้นๆสองสามมื้อสี่ห้ามื้อเอาลงเทื่อหนึ่งเนาะบางเทื่อเป็นอาทิตย์น้องน้องรัฐนี่พี่น้องอาทิตย์สองอาทิตย์จะได้ลงเทื่อหนึ่ง
สองอาทิตย์แล้วเด้บ่ได้ลง
อืม
เป็นจั่งใดฝั่งนั้นถูกเลขถูกหวยอยู่บ
ก็เลยเฮ็ด เออ่ เป็นจั่งใดเลขอ่าออกหว่างบ่ายสามนี่เป็นจั่งใดถูกอยู่บ่
เก้าศูนย์เจ็ดพี่น้อง
น้องรัฐเด้ถูกบ่
ซื้อเลขลาวออกเลขไทย
เจ้าซื้อเลขไทยหั้นถูกอยู่บ่
<laughs> บ่ถูกนิดหน่อยหนึ่ง
ลักเอาเงินผัวไปซื้อเลข
เลขหั้น เห็นเต็มเต็มก็ยังบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ยพลาดขลาดไปซื้อเลขลาว มาออกเลขไทย
ไอ้กอไผ่แล้วดังป่องป่อง
คนบ่มีดวง อืม มีหน่อไม้บ่จักเอ้ย สิไปหามดแดงให้ใช้ไปฝากแม่เฒ่า มื้ออื่นเช้า ไปใหญ่
มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันเสาร์
วันอาทิตย์ เออวันเสาร์
วันเสาร์เออมื้อวันอาทิตย์ก็ไปตลาด
ตลาดอันนั้นพู้นบ่มันสิบ่แพงบ่
บึงไช
สิบ่แพงบ่
เอาสิบพันก็พอแล้ว
อะโก้สิบพันอันน่ะถ้วยเยาะเดียวหนึ่งเขาขาย
ส่ง โอ้ บ่หลายเติบแหล้ว
เขาขายน้อยเดียวหนึ่ง
อือก็เอาซาวพัน
อะกูสามพันเอาโลหนึ่งโลดแล้ว
บ่มีเงินซื้อ
อะกูขายคำนี้ซะซะ
อืม อืม
เอาข้อยนี่ไปขายซั้น ไปขายแล้วก็ซื้อของไปให้แม่เฒ่า
มื้ออื่นเราสิได้เดินทางเนาะบ่รู้ว่าสิได้ น่าจะบ่ตอนเช้าก็น่าจะตอนเพลเนาะ ได้เดินทางเมือ
น่าจะสวยๆแหน่พู้นแหละเพราะว่าเราต้องเตรียมอิหยังหลายสิ่งหลายอย่าง
อืม บ่เช้าก็สายพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนแลงนี่บ่ได้บ่แม่นแล้วแหละ เพราะว่าบางเทื่อย้านอ้ายเพิ่นเดินทางมาถึงแล้วเพิ่นสิข้ามมาเลยหั้นนะ
แม่น
เราก็สิได้ไปรับอ้ายแล้วก็พาไปหาที่พักเนาะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็ยังบ่ทันได้
ที่เก่าห้องเดิมพู้นล่ะ ที่พักเออ
อ้ายว่า
ที่เก่าห้องเดิม
อ่า จำปา เมืองซำ
อื้อสิตาเป็นหยัง ผู้ใดมาก็ติดใจแต่จำปาเมืองซ้ำพี่น้องเอ้ย
มันราคาถูกเนาะ
แม่น
ราคาถูกพี่น้องสองสองร้อยสองร้อยสามสิบบาทบ่
ห้องสะอาด แม่น แสนสาม สองร้อยหกสิบบาท
อืมโต
ห้องสะอาดอยู่
โตอันนั้นก็มีโตสองร้อยก็มี แต่ว่ามันก็มีขยับขยับขยับขึ้นให้หลายให้หลายอันนั้นเนาะห้องก็สะอาดพี่น้องเนาะ
อืม อืม แม่น
แล้วก็แบบ มันติดแบบว่าร้านอาหารอิหยังหลายบ่อนเนาะมันก็สะสะดวกสบายแหน่แหละก็โอเคเนาะ
มีมินิมาร์ตทางหน้า
อืมแล้วก็มีอันหยังเขาเอิ้น
ย่างไปดินร้านหั้น โยบสองโยบก็ฮอด
อืมแล้วก็วิวมันก็ดีพี่น้องเนาะวิวงามอีกพี่น้อง
ไปดินร้านหรือว่า
คัก
อั่น
พอพอบ่ได้รีวิว
ตลาด <chuckles>
ให้เขาเขาบ่ได้จ้างเรา
เออ เราก็ช่วยช่วยกันเมืองลาวเราเนาะ
เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าถ้าไผอยาก
บ่อนใดดีเราก็รีวิว
อ่าสนใจเนาะอยากลงมาหลิ้นมาเที่ยวเนาะก็ติดต่อมาได้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
Khamseng แนะนำให้ได้เนาะพี่น้องแถวปากเซแถวอ่าลาวใต้เรานี่แหละ
ใต้
เนาะเราก็สิแนะนำให้บ่อนอยู่บ่อนพักบ่อนเที่ยวบ่อนหลิ้นบ่อนกินว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเราก็พอรู้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเราก็ได้รับรับ เอฟ ซี หลายๆคนเนาะมาที่ว่ามาหลิ้นทางฝั่งอ่าลาวเรา Khamseng ก็ได้ต้อนรับหลายๆคนเนาะก็พอรู้บ่อนกินบ่อนนอนเนาะพี่น้องเนาะหลายๆบ่อนก็โอเคอยู่ดอกพี่น้องเนาะก็เชิญชวนเนาะพี่น้องเนาะ
ม่วน
แล้วก็คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่า
เลือก อ๋อ
ด้นแล้วเด้
บ่แม่นจะคิดฮอดร้านนวดบ่
โอ้พี่เมธีมาก็พาเราไปนวด
<laughs>
มันปวดแขนเด้เลยยกแก้ว
เพราะว่าจะเฮ็ดเวียกหนักบ่แม่นจะยกแก้วจะปวดแขน
ยกแก้ว อันนี้ก็ได้เฮ็ดเวียกหนักหลายมื้อแล้วบ่ได้นวดแต่มื้อนี้ก็สิ
โอ๊ยข้อยก็นวดให้แต่ละมื้อหั้น
เฮ้ยนวดให้ยามคืนมาเอ้าเฮ้ยปิดหลังเฮ็ดเกาหลังให้แหน่มันมีแต่ใส่เราซะ
เหี้ย เอ้าเนาะ ก็มัน <chuckles>
เนาะพี่น้องก็สิประมาณนั้นเนาะ
เจ็บมือ เดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวอ่าขออนุญาตกวาด
มือข้อยเฮ้ย
แล้วก็ทำความสะอาดให้มัน
มันสิมาเป็นอันนี้นี่
แป้นก่อน
จับหลายแล้วมันเป็นหนอง
มันโพง
สองอันเลย เจ็บแล้วนี่ จับผ้าบ่ได้เลยอะ
เบิ่ง
อืม
มันบ่โฟกัสมันโพง
เจ็บ เออ อย่าสิเจ็บ
ของ Khamseng ให้คักแล้วโพงยังหมดคนนิ้วบ่อันนี้บ่ได้อันนั้น
จ้ะ อ้าว
บ่ได้จับอัน
เจ็บ มันเจ็บแบบมันจับผ้าคือผ้ามันสิหลุดออกนี่ มันได้จับไปจั่งซี้
บัดแล้วมันแตกเป็นน้ำใสๆแซ่บ
อื้อ เจ็บ พอแล้ว
หือ
เจ็บ มันเจ็บ
สิว่าบ่พอ
มันก็ค่ำแล้วเดะ
ไปพี่น้องจะได้ก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ
แม่น
สองผัวเมียเรา
ว่าสิไปหาติดจักจั่นก็คือว่ามันขึ้นสูงกว่าเก่า
อืม บ่บ่ทันเลยแหละเรามันบ่ทันเลยแหละเพราะว่ามื้ออื่นก็ต้องเดินทางแล้วมันย้านมันบ่ทันเนาะ
อือ
เป็นกำลังใจให้แหน่พี่น้องเนาะแล้วก็ <coughs> ซื้อบุฟเฟ่ต์ให้น้องรัฐกินแหน่
มื้อแลงเหรอ
มื้อแลงจั่งใดค่ำแล้วสิเอาเวลาใดไป
เอ้า ก็ไปตอนแลง
อันนี้ก็เมื่อฮอดเรือนนี่ก็มืดเลยเดะ
เออ ก็ไปตอนแลง
ไปพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกันเด้อพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เฮาแหน่พี่น้อง
แม่น
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องช่องน้องรัฐนำเด้อพี่น้องเนาะเข้าไป
โดย
ชมคลิปเก่าแล้วก็แชร์คลิปเก่านำเนาะ
ฝากนำแหน่เด้อพี่น้องแต่ฝาก
เดือนนี้บ่ได้เงินเลยบ่มีเงินเลย
<laughs> ได้เงินเหรียญสองเหรียญ
เงินเงิน
<laughs> เหรียญสองเหรียญ เอาออกบ่ได้จ้อย
เดือนนี้ CKhamseng กับน้องรัฐบ่บ่ถึงร้อยเหรียญเนาะมัน YouTube มันบ่โอนออกให้พี่น้อง
เพิ่นบ่ โอนออกให้เรา
ได้ประมาณเจ็ดสิบปลายเหรียญเนาะสองคนรวมๆก็สิประมาณสองพันมั้งสองพันบาทว่าซั่นซะ
เจ็ดสิบปลาย
สองพันบาทมันก็สิบ่บ่โอนออกให้พี่น้อง YouTube มันมีกฎของมันเนาะ
มันต้องสาม
มันสิบ่โอนออกให้เนาะ
พันห้าขึ้น
มันต้องร้อย <coughs> มันต้องร้อยนิดๆร้อยขึ้นไปเนาะเพื่อมันตัดภาษีก็แล้วก็เหลือจักร้อยหนึ่งมันจั่งสิโอนเข้ามาบัญชีเราคันคันว่ามันตัดภาษีแล้วเหลือบ่ถึงร้อยมันก็บ่โอนมาให้พี่น้องเนาะตามนั้นเนาะพี่น้องกฎของ
สามพันห้า
YouTube พี่น้องแล้วก็CKhamseng กับน้องรัฐเดือนนี้บ่ถึงร้อยก็บ่ได้เงินแล้วก็บ่มีรายจ่ายบ่มีรายได้พี่น้องมีแต่รายจ่ายเนาะ
ไปแต่ละจ้ะ
ก็เลยว่าแฮ่งแบบแฮ่งหนักหนาพี่น้อง
อืมช่วงนี้
อืม
บ่อยากดีปานใดเนาะ
อยากท้อแหน่จักหน่อยพี่น้องเนาะสิมันมันเมื่อยซั่นซะอือ
มีแต่เรื่องแต่ราวได้กับชีวิตพวกเรา
มันเมื่อยแหน่พี่น้องเนาะ
คือว่าแหละตามที่เพิ่นเบิ่งให้ว่าช่วงสิเข้าซาวห้าปีเนาะ
อืม
เรื่องราวมันจะหลาย
เดือนหน้าบ่เดือนหน้าบ่วันเกิดเขา
เออ เดือนหน้า เดือนฮื้อ เดือนหน้าวันที่หก
เดือนที่หก
วันที่หกเดือนห้าบ่
วันที่ห้าเดือนหก
อือ
เดือนหกก็เดือนที่หก
ยังอีกสองเดือนก็พอดีแฮ่งหนักหัว
อันนี้ก็เดือนที่เท่าไหร่เดือนที่สี่
มีแต่เรื่องแต่ราว เรื่องราวบ่ดีเข้าในชีวิต
ไปพี่น้องจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่
หรือว่าข้อยสิปะเจ้าก่อน ว่าเจ้ากายซาวห้าปีแล้วข้อยจั่งสิมาหาเจ้าคืน อิหยังน้อย
อันนี้เอาลงติ
ไป ทางทางทางทำเลย
ไป